ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอด
อ่ะฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ เพลงอะไรเหรอ
ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้